สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องยาหนิงกกอกนะคะ
แคทแล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์พี่หลวงมาไกลพี่อิสระรวมศิลป์แล้วก็อ้วนชาแนลนะคะอ่าในการมากกอกครั้งนี้นะคะอ่าการมาครั้งนี้นะคะรบกวน
ไม่จะเข้าไปทำไม
พี่ๆทุกคนประการใดก็ขออภัยด้วย
ไม่ บังเขา
นะคะแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้าจะได้มาเที่ยวที่กกอกอีกนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ต้อนรับพวกแคทเป็นอย่างดี
อ่ะอิสระมา
อ้าวมา
อิสระมาเราเราจะลาพี่พี่ยูทูบเบอร์ทีมเฝ้าบ้านของเรา
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ดูแลนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ
น้ำตาไหลแล้วโอ้โห
ขอบคุณครับ
ก็
ได้สี่สี่พันชั่วโมง
ครบสี่พันชั่วโมง
ทุกอย่างทะลุครับผมทะลุกลางป้องทุกอย่างครับ มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย
ยังประสบปัญหาอยู่นะครับ
อ่าก็เดี๋ยวน้องก้าวน่าจะแก้
ใช่ละ
แก้ให้แล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูพี่นาว่าวันพรุ่งนี้เป็นยังไงนะคะ
ใช้น้องเก้า
ว่า
ครับผม
ใช่น้องก้าวค่ะน้องก้าวแก้ไขให้นะคะ
ครับ
ก็เดี๋ยวถ้ามีปัญหาก็ก็ได้ได้ขอไลน์น้องก้าวไว้แล้วค่ะ
อ่ะพี่อ้วนมา
มีอะไรก็จะได้
อ้าวพี่อ้วน
มาพี่อ้วนมานี่ผู้ใหญ่
นี่นี่สำคัญเลยเนี่ย คนนี้เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
รถยนต์ในการเดินทาง
พี่อ้วนนะคะ
ต้องขอขอบคุณเจ้าบ้านแม่ผู้ใหญ่
มีค่ะมีค่ะคุณสปายมีโปรจิตชา
พ่อผู้ใหญ่นิ่มที่ ดูแลทีมงานพวกเราเป็นอย่างดีและขอขอบคุณยูทูบเบอร์
เพื่อ เอฟซีที่รักนะคะ
ที่อยู่หน้าบ้านลุงพลที่ให้การต้อนรับและขอให้รักกันเยอะๆนะคะ แค่นี้แหละค่ะขอบคุณ
เราคนสุดท้ายอ่าช่องของพี่หลวงมาไกลขอบคุณอ่าพี่ๆยูทูบเบอร์ทีมเฝ้าบ้านนะครับ
ครับผม
เอ่อขอบคุณอ่าผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ต้อนรับพวกเราอย่างดีนะครับ เหมือนมาพบญาติผู้ใหญ่นะครับ หนักนิดเบาหน่อยที่อยู่ในบนโลกโซเชียลอภัยกันนะครับอ่าพี่หลวงก็ปรับความเข้าใจกับหลาย ๆ คนจากเอ็มจากอาร์ตนู่นนี่นั่นนะครับ ก็หวังว่า FC ทุกท่านจะจะอ่าก็ไปติดตามผลงานกันนะครับ ผลงานกันต่อไปเป็นห่วงทีมเฝ้าบ้านนะครับอ่าเพราะยังไงอะเทคโนโลยีเราก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยสอนคนไม่รู้นะนะครับช่วยกันรู้กันบ้างแล้วก็ในส่วนตัวพี่หลวงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกและไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่จะมาตุลาก็ต้องมาพฤศจิกาต้องมานะครับโอเคนะครับมีเรื่องนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับช่วยครับ
วันนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนนะครับ
ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยค่ะ
ที่หลวงมาไกลก็จะกลับแล้วนะผมเนาะรู้สึกว่ายางรถมันลื่นๆนะลื่นมากเลยเพราะว่า
เหมือน เหมือนพี่อิสระไม่อยากกลับเลย
รถ แต่ว่ายาง
ใช่ไหม
ยางไม่ค่อย work เท่าไหร่
พี่อิสระเหมือนพี่ไม่อยากกลับเลย
นิกกี้ไปมุกดาหารแล้วค่ะป้าอ้วน
ไม่ไม่อยู่เลยครับไปกทม
นมเปรี้ยวค่ะเนี่ย
ไม่อยากกลับ
นะมาเขาจับเถอะไปไหมเจ้าจะไทย
ขอถ่ายรูปหน่อย
แล้วมาจับเถอะค่อย
เป็นเวลายัง
อันเจ้ากดกดมองนี่ได้อยู่บ่
เออเออ
เปรี้ยวหมาขี้
ส่งไลน์เวลาได้มีไลน์ทุกคนเลย
เอาเอากดไม่ได้แล้ว
เอาไม่ได้ด้วยนะ
นะครับก็
หนูนากดให้หน่อย
มาครั้งนี้พี่อิสระก็
เขาไม่มีมือกดเอากดกล้องนะกดกล้องข้างล่างข้างล่าง เอากด stop เสร็จเรียบร้อย
เอาไหม
กดข้างล่าง
ข้างล่างคืออะไร
กล้อง
เรียกหมดแล้ว
นี่จุดเออจุดนั่นแหละเออเออโอ้โอเคโอเค
งงกับเขา
ช่องไม่ได้เห็นไหม
มันก็ถ่ายอยู่ ก็ไม่ต้องกดอะไรมันเพราะมันกำลังหาถ่ายอยู่ตอนนั้น
เออไม่เขาจะกดถ่ายรูป เจ้าไปไปกดไอ้
อ่ะค่ะย่าหนิ
ไม่เห็นตาช่างพงเลย
ถ่ายรูปกับย่าหนิงเลย
จ้า
เฮ้ยตรงหัวพญานาคเลยดีกว่า
ของย่าหนิงกดตรงไหน ข้างบนกดไม่ต้องกดเนาะ
ค่ะ เพราะเข้าวิดีโอเลย
จ้า
นะคะ
แล้วขอถ่ายรูปน้องข้าวหน่อยดิ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณย่าหนิงมากๆเลยนะคะ
จ้า
เมื่อวานอยู่เป็นเพื่อนจนถึงเย็นเลย
ค่ะฝากหน่อไม้เลยนะหน่อไม้ถุงหน่อไม้นะ
ได้ค่ะ
ไปแบ่งกันเด้อ
เดี๋ยว
ว่าไม่ถึงอะ
ถ่ายรูปกับย่าหนิง
ถึงใคร
แขนไม่ถึง
ต้องเห็นสามคน
วายโอเค
เห็นสามหรือเห็นสอง
เห็นสามสิ
โอ้เห็นสาม
โอ้โหสามหนุ่มสามมุมนะครับ
เวลาเก็บภาพนะคะเก็บภาพเป็นที่ระทึก
อืม
ระทึกหรือระลึก
เ
เก็บภาพเป็นที่ระลึก
จ้า
โอเค ขอบคุณครับผมก็อันนี้น้องก้าวใช้งาน
จากเรากันนะคะก็ต้องถ่ายรูปไว้ดูนะคะ
ค่ะ ของฝากย่าหนิงนะคะ คือหน่อไม้อัดนะคะ ค่ะย่าหนิงเอาหน่อไม้อัดนี่นะคะ ฝากนี่นะคะ นี่นะคะ นี่คือของฝากย่าหนิงนะคะ ฝากพี่หลวงนะคะ เป็นหน่อไม้อัดนะคะ หน่อไม้อัดอัดกับมือเองนะคะ เป็นยอดหน่อไม้ไล่อ่อนๆนะคะ
ย่าหนิงก็มีของฝากให้คุณหลวงด้วยนะคะ
ค่ะของฝากให้พี่หลวงให้ทนายแคทนะคะนี่นะคะ
ย่าหนิงทำเองเหรอคะเนี่ย
จ้าทำเอง
สวยมากเลยเนาะ
สวยมากนะคะเพราะย่าหนิง
นึ่ง หรือต้มคะเนี่ย
นึ่งค่ะ
นึ่งเนาะ
ย่าหนิงจะนึ่งกินไว้ทั้งปีเลยนะคะ ค่ะ สวยมากๆนะคะนี่นะคะ
เก็บไว้ในนานก่อน
จ้า
หนึ่งปีเลยเป็นปีได้
อันนี้อันนี้ทำใหม่หรือทำ
นะคะ ทำ
นานแล้ว
ทำได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว ไม่รับประกันเปรี้ยวเลย
รับรองว่าหอมเนอะ
รับประกันเปรี้ยว
หอมสดเหมือนเดิ
ค่ะหอมสด เพราะเราไม่ได้ต้มให้มันจืด
ค่ะ
พอดีให้มันสุกนะคะ
นี่นะคะนึ่งนึ่งเนาะไม่ได้ต้มเนาะ
ค่ะ เราจะนึ่งเอานะคะ
นี่นะคะคือของฝากจากย่าหนิงนะคะ
ค่ะของฝากจากย่าหนิงให้อ่าพี่หลวงพี่พี่หลวงนี่พี่หลวงหน่อไม้พี่หลวง
ขอบคุณมากครับคุณยานิงครับเอาใส่ท้ายกระบะได้เนาะ
ค่ะ ใช้กระบะเลย
ท้ายกระบะ
พี่หลวงค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาถ่ายรูปกับยาย
เอ๊ะผมลืมเสื้อผมอยู่ไหนเนาะทีนี้นะเจ็ดเจ็ด
สงสัยพี่หลวงนั่งอยู่ที่ตรงนี้เลยเช้านี้
เจ็ดเจ็ดกับกับผ้าพันคอไหม
พี่หลวงแม่ผู้ใหญ่เตรียมกับข้าวให้พี่หลวงตอนนี้เย็นหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
เรียบเรียบร้อยแล้วกรอบปิดไว้แม่ครัวรอพี่หลวงตั้งแต่เช้าอาหารก็ปิดเต็มเลย
ได้เลยได้เลย
ตอนนี้พี่หลวงต้องกลับไปทานก่อนนะคะ
อ่าได้ครับ
ค่ะ เพราะเขาทำไว้แล้วน้ำใจพี่ต้องพี่หลวงต้องไปทาน
เดี๋ยวต้องไปล่ำลาอยู่ดี
ค่ะค่ะแต่
สู้สู้สู้ปัญหาก็รู้สู้สู้
ค่ะ
เฮงเฮงรวยๆอย่าเสื้อพี่หลวงหาย
เสื้อพี่หลวงหาย
ไม่เจอ
หวงหวงตัวด้วย
พี่พี่หลวงหาเสื้อหายที่ไหน เอาแล้วกันเลย <laughs> พี่หลวงอยู่เมื่อเช้านี่อยู่ตรงนั้นกับอยู่ตรงนี้มีสองที่
เนี่ยสองที่
ค่ะมีสองที่
เอาเอา
ค่ะ
คนก็เตรียมเดินทางกลับแล้วนะครับ
ไปให้เลย
นะครับทีมงานนะครับในรถดูที่ของฝากมีอะไรบ้างโอ้โหมีแต่ขากล้องมีส้มโอโอ้กล้วยหวีนี่กินกันทั้งบ้านเลยครับหวีเดียวเลยเนี่ยหวีเดียวโอ้ดูกล้วยกล้วยอะไรหวีใหญ่ขนาดนี้
อุปกรณ์ทำมาหากินเราอย่าลืมนะ
พี่หลวงมีกล้วยหวีใหญ่ฝากอีกด้วย
ครับ
ของแม่บุญถินค่ะ
โอ้ยนี่กล้วยในตำนาน กล้วยในตำนานหวีละสองร้อยใช่ไหม
ค่ะอ่าของแม่ค้าตลาดน้อยนะพี่หลวง นี่
มาอีกเดือนหน้ามาอีกครับวันที่
จ้า
สอง
จ้าของแม่
โอ้ย
อ้าวของแม่ค้าตลาดน้อยอ้าวขนขึ้นเลย <laughs> รถพี่หลวงใหญ่อยู่
ของพี่อะไรนะพี่อ้วน
พี่อ้วน
พี่อ้วนเหรอ
จะเอาของพักไว้มันจะได้ไม่ปลิว
เอาแล้วเห็นแล้วเห็นยังเสื้อเหรอพี่
เห็นแล้วเห็นแล้วเสื้อครบเสื้อ
อ๋อ จ้าโอ้โหนี่ค่ะของฝากนะคะ
นี่สลากของใครน่ะ
ของฝาก
ผม
เอาไว้ไหน เอาไว้ในในข้างหน้ารถเดี๋ยว
ไว้ข้างหน้าก่อนเดี๋ยวจะไปใส่กระเป๋าอยู่
ไอ้แค่เอาอันนี้ใส่ข้างหน้าก่อน
จ้าค่ะนี่ก็คืออ้าวล่ำลากันแล้วนะคะ หลังจากที่ค่ะเพราะอาหารเตรียมพร้อมตรงนั้นเลยนะคะ แต่เช้านะคะค่ะแล้วก็จะไปส่งอยู่ที่บ้านแม่ผู้ใหญ่อีกนะคะ อันคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามด้วยค่ะ